แต่เบสชอบเต้นใช่ค่ะเบสชอบเต้น
ใช่ชอบเต้น
นักบอลคนไหนคะ
เพราะว่าแบบไปเต้นกลางสนามไง
นักบอลอ๋อพี่ตี๋บุญยเกียรติ
อ๋อ
คือสวยขึ้นมันไม่ได้แปลว่ามีความรักนะ
แต่แต่เราสวยไปที่สนามบอลไม่มีนักบอลมาวิ่งเข้าหาเลยหรอ
แล้วนั่นน่ะสิทำไมเขาไม่จีบหนูกัน ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นเราดูดีขึ้นก็จีบได้ เจ้าหญิงบ้านดอนคือใคร หนูก็บอกว่าหนูไม่รู้ แต่ว่าเรื่องราวเหมือนหนู แต่เขาไม่เฉลย ก็ถ้าเฉลยก็ไม่ตกใจ เพราะมันคือหนูหรือเปล่าหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้
เออ โอเค
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวคนเก่งที่ผ่านมรสุมมานับไม่ถ้วนสำหรับเบสลักวณีคำสิงห์ลูกสาวคนสวยของนักมวยชื่อดังสมรักคำสิงห์ล่าสุดถูกจับตามองอีกครั้งเมื่อเพจดังออกมาเล่านิทานเกี่ยวกับเจ้าหญิงบ้านดอนที่ตรากตรำทำงานหนักเพื่อครอบครัวแต่พระบิดาสร้างปัญหาไม่รู้จบหยิบยืมเงินคนอื่นไปทั่วงานนี้หลายคนจึงจับโยงว่าเป็นเรื่องราวของสาวเบสหรือไม่และนอกจากดราม่าที่หลายคนจับตามองก็ยังมีอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่หลายคนสงสัยว่ากับนักฟุตบอลหนุ่มอย่างตี๋บุญยเกียรติผู้รักษาประตูเจ้าของฉายาหนึบหน้าหล่อแห่งทีมชาติไทยเป็นอะไรกันแน่หลังมีโมเมนต์สุดน่ารักออกมาให้แฟนๆได้จิ้นกันล่าสุดมีโอกาสได้เจอสาวเบสในงานรอบปฐมทัศน์ละครเวทีเรื่องเล่าเฝ้าผีเธอจึงได้ออกมาตอบเรื่องสถานะความสัมพันธ์พร้อมชี้แจงเรื่องเจ้าหญิงบ้านดอนและอัปเดตอาการป่วยของพ่อสมรักหลังป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเขาดีขึ้นแล้ว สบายใจขึ้นเยอะเลย
สถานการณ์ต่าง
เยอะกว่าตอนปลายปี ปลายปีก็จะเครียดหน่อย แต่ว่าตอนนี้โอเคขึ้นมากแล้วค่ะ ไปถึงตัวหนูด้วยและพ่อด้วย ถ้าห้ามก็น่าจะเป็นเรื่องอาหาร ต้องควบคุมอาหารค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคอเลสเตอรอลหรือไขมันจะเยอะเกิน
ออกกำลังกายได้ไหม
ออกกำลังกายได้ปกติค่ะ ที่บ้านก็ทุกคนตอนนี้โอเคค่ะ อยู่ในสถานการณ์ที่ปกติละ ไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไร แล้วก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต อย่างโบ๊ทก็ไปเตะบอล อย่างเราก็ทำงาน คุณแม่ก็รับงาน คุณพ่อก็อยู่กับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง ทุกคนก็เริ่มออกใช้ชีวิตตามปกติ ปีใหม่ก็เริ่มใหม่ ก็เริ่มใหม่หลายอย่างนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบสนิทกับเราก็จะรู้ว่าเราก็เริ่มจัดการอะไรใหม่ ๆ แบบทำงานอะไรใหม่ ๆ แบบระบบ YouTube ของเราอะไรเงี้ย เราก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ ๆ ไม่มีนะ
ๆแต่เบนชอบเต้นจริง
รอพี่แจ๊คหาให้เนี่ยฮะแต่เบสชอบเต้นใช่ค่ะเบสชอบเต้น
ใช่ชอบเต้น
นักบอลคนไหนคะ
เพราะว่าแบบไปเต้นกลางสนามไง
นักบอลอ๋อพี่ตี๋บุญยเกียรติ
อ๋อมันยังไงมันยังไง
เกลียดมากเลย
มันยังไง
ก็ ก็คือน้องชายอยู่ทีมอุทัยค่ะ แล้วก็ไปถ่ายคลิปที่อุทัย แล้วเบสกับพี่ตี๋รู้จักกันอยู่แล้ว ก็เลยถ่ายคลิปด้วยกัน ใช่ค่ะ
เราอยู่
ไม่ยังไงไม่มีอะไรพี่น้อง
<laughs> ไม่มี
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรบน สนามฟุตบอลเลย
ไม่มีเลย
เออ
โสดสนิท
โอ้
รอพี่แจ๊คหาให้
โสดสนิทได้ยินไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มีความรัก
คือสวยขึ้นมันไม่ได้แปลว่ามีความรักนะ
แต่แต่เราสวยไปที่สนามบอลไม่มีนักบอลมาวิ่งเข้าหาเลยหรอ
เออนั่นน่ะสิทำไมเขาไม่จีบหนูกัน
มันจะมันจะแปลกไปแล้วหรือเปล่า
นั่นน่ะดิแปลกเนาะ
เออ
ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะถ้าเห็นเราดูดีขึ้นก็จีบได้
พี่เบสคะขออนุญาตถามเรื่องนึงได้ไหมอ่ะมันมีเพจเพจหนึ่งเขาโพสต์เขาบอกว่า
หนูรู้
เพจไหนรู้ใช่ไหมคะ
อ่าเห็นแล้วใช่ไหม
หนูอ่านแล้ว
รู้
เออ
คนก็โยงมาหาพี่เบสบอกว่าอ่าหลายๆอย่างเลยค่ะ
ใช่หนูก็คิดว่าเป็นหนูแล้วสรุปคือหนูไหมอ่ะ
ที่บอกว่าคุณพ่อไปไปยืมเงินอะไร
เออ
ไม่หนูอ่าน
ต่าง
เห็นแล้วเบสเห็นแล้ว
แล้วเห็นแล้วแต่ว่าสรุปว่าคือหนูไหมอ่ะ
ไม่แต่คนโยงมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราเคลียร์
แล้วเขาเฉลยยังว่าเป็นหนู
ยังยัง
ๆไม่ได้เฉลย
เราคิดว่าไงเราคิดยังไงบ้างกับ
ก็เหมือนหนูอยู่นะคะ ก็คือ
<laughs>
มัน
เออแต่คน
ไม่แต่แต่หนูอ่านแล้วหนูไม่รู้ว่าหมายถึงใครอ่ะแต่ว่าหนูอ่านแล้วหนูก็คิดว่าเป็นหนูแต่ถ้าหนูบอกว่าเป็นหนูแล้วมันไม่ใช่หนูอ่ะ
เออ
เออก็นึกออกปะ
เออ
ก็เลยไม่รู้ว่าคือใคร
เออ
แล้วแล้วเราจะต้อง
แต่แต่เรื่องมันคล้ายกับเราเหรอ
แล้วเราจะต้องทำยังไงต้อง หมายถึงว่าหนูจะต้องตอบยังไงเพราะว่าเขายังไม่เฉลยว่าเป็นใครใช่ไหม
กลายเป็นว่ามันมีคอมเมนต์ที่บอกว่าเออสงสารกลายว่าสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ยังไม่ได้เฉลยว่าเป็นเราเลย
แต่ว่าถ้าตามเรื่องราวที่เขาเขียนนะคะก็ตรงกับหนูนะหนูก็ยอมรับใช่ค่ะ
ที่บอกว่าหยิบยืมเงินคนอื่นอะไรอย่างนี้เรื่องเรื่องจริงเหรอคะพี่เบส
ค่ะ ให้ตอบยังไง
เราก็ไม่ปฏิเสธ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องรอเขาเฉลยเนาะพี่เบสเนาะ
นั่นน่ะสิก็เขาเขาไม่เฉลยหนูหนูก็เป็นนักเรียนในห้องคนหนึ่ง แต่ว่าก็คิดว่า มันก็ตรงกับเราอ่ะก็ น่าจะเป็นไม่น่าจะหรือไม่รู้ก็อาจจะเป็นเราหรือไม่เป็นเราแต่ว่าแค่ถ้าในส่วนของเนื้อหาถ้าถามว่าใช่หรือเปล่าหนูก็รู้สึกว่าเออมันมันก็มีส่วนที่ใช่อะไร
อย่างเรื่องนี้เรากังวลไหมถ้าแบบมันเป็นเกิดมาเฉลยมาเป็นเราจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะก็ คือมันก็เหมือนเรื่องหนูอ่ะหนูก็เลยไม่ได้คิดว่าถ้าเฉลยมา
เออ เราก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไงใช่ไหม
เออถ้าเฉลยมาหนูก็ไม่ได้ตกใจเพราะว่ามันเหมือนเรื่องหนู อันแรกก็คือฝากช่องทางการติดตามหนู
โต๊ะกว้างเกินอ๋อ
แล้วก็ทางนี้ถามว่ามีแฟนไหมก็คือไม่มีแฟนไม่มีคนคุยจีบได้ทางนี้ถามว่าแม่เจ้าหญิงบ้านดอนคือใครหนูก็บอกว่าหนูไม่รู้แต่ว่าเรื่องราวเหมือนหนูแต่เขาไม่เฉลยก็ถ้าเฉลยก็ไม่ตกใจเพราะมันคือหนูหรือเปล่าหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้
ไม่มี เออ โอเค
เรียกได้ว่าตอบชัดเจนทุกคำถามจริงๆ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของเจ้าหญิงบ้านดอนก็คงต้องรอให้เพจออกมาเฉลยด้วยตัวเองกันต่อไปนะจ๊ะ